ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้อย่างโอ้ชันมาก พอขึ้นมาครึ่งทางก็จะมีวิวให้ดู ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนี่ทางขึ้นไปต่อนะครับ ก็จากป่าไผ่ก็ เปลี่ยนเป็นป่าต้นเต็งรังแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อต้นไม้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวพาเดินไปดูวิวดีกว่า จากมุมนี้ มองลงไปก็ จะเจอหมู่บ้านข้างล่างครับ มองไปไกลเรียบๆนู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันก็เป็นหลังแปรกับภูกระดึงนะครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนต่อแล้ว นี่ก็ เป็นทางระหว่างทางที่ เราจะ เดินไปล่องน้ำกลางหุบเขานะครับ ก็หญ้ารกมากเลย ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวรอติดตามต่อไป